มาครับพี่น้องครับ พอแล้วหมูใหญ่ๆ
มาแน่จ้ะมาหัวกับพอหมูใหญ่ๆเลย
เก็บกันฟินๆเลยครับ โอ้โห เบิ่งครับความงามขาวจั่วเลยครับ ย่างก็สิได้ครับ
แต่ก็ถือว่าก็พอได้ลุ้นเนาะ ถ้าพอมันก็หมู่ใหญ่กว่าเก่า
พี่ใหญ่หลี พี่ใหญ่ ขาใหญ่ โอ้โห เบิ่งพี่น้องเอ้ย ดอกเกือบแม่นดอกละขีดอะ เนาะ
นี่ค่ะ
ใหญ่อีหลีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ผมสลัดนะครับพามาไต่เห็ดครับ ถือว่าเป็น ครั้งแรกเนาะที่เฮามาจังซี่เลยครับ <laughs> มากะมาพอแล้วครับพี่น้องนี่
มาลองเบิ่งเนาะ กลางวันอากาศมันร้อนจ้ะ ลองเบิ่งกลางคืนเพิ่นว่าเห็ดปวกมันมักออกกลางคืนนะ
อืม เพิ่นทักมาเด้
สิลองโอ้ยน้ำเนาะ
โอ้ดอกงามแฮงครับ
น้ำหยัง
ของยวงสันเลยครับ
โอ้ดอกใหญ่คักเลย
ขายาวนี่
โอ้
โอ้โห
พอดีเลยเนาะ
อืมกำลังงามๆครับ นี่ออกตั้งนี้ครับ เห็น
อืมกำลังขึ้นได้นี่มื้ออื่น
แมนแมน
มันสิโผล่เลย
มาต้องเว้นมาได้จักดอกเลยครับมาต้องขึ้นเบิ่งเออ มาในเขาอยู่ตัวละ สู้ๆนะครับ พี่น้องเฮา
น้ำมือเล็บแมวมา ไปไปนะ
หอนเอาแห้ง
ห่อนเนาะ
<laughs>
ข้าง
ฝนตกตะบันเฮาบ่มัวตกที
มาให้ตัวกับตัวแห้งค่ะ
งามอยู่
ขามา
ดอกนี้สิใหญ่แห้งดอกอะไรล่ะพูด เดี๋ยวจะมาครับ
ตูมงามเนี่ย
ดอกใหญ่เลยอันสนิท คิดว่าขาสิเลิกแห้งในสลัด เพราะว่าดอกใหญ่ครับเบิ่งที่ขาครับ อุ้ยอุ้ยเบียดเบียดเบียด โอ้โหขึ้นง่ายเด้อ เอ้ยได้จังสี่เนาะ นี่ครับ เอามาเบิ่งเบิ่ง หมู่แรกสำหรับคืนนี้ครับ ใกล้จะเนาะครับ โอ้โหขาขาวเลย จั่วเลยครับ ป๊อดเบิ่งเนี่ย ยาวกว่าโอ้โห
งามเลย
อีพ่ออีแม่ขายเห็ด ช่วงนี้เป็นดอกอยู่บ้านนะครับ การหาเห็ดซุมื้อนี้ก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยครับ แต่ก่อนก็บ่คิดว่าสิได้มาไต่จั่งซี้ดอกพี่น้องเอ้ยหาแต่ตอนเว้นให้เบิ่งก็พอได้เนาะ
จ้ะ
แต่ซุมื้อนี้โอ้ยยากแรงครับ มาหมดมื้อก็บ่ได้นี่ลองเสี่ยงมาตอนกลางคืนเบิ่งหมานแล้ว เหลือตาก็ดอกหนึ่ง โอ้โห งามงามงาม สองดอกออกเป็นแป้นเลยครับ เห็ดอยากออกกีฬาบ่มีฝน
พอฝนมาส่งรอบนี้คือสิออกหนาแท้
เอาได้น้ำหมอก
แม่นจ้ะ เริ่มจ้า ดอกงามแฮง
พอแล้วครับ เห็ดขาดฝนแต่ก็ยังออกดอกงามแห้ง
ไม่ได้ว่าสวยจ้ะโอ้ยขาแม่ สุดยอดเลยค่ะ มื้ออื่นนี่
บ้านแล้ว
ออกมาบ้านแล้วกำลังพื้แล้วเนาะ
อืม ดอกงามดีครับพี่น้องเอ้ยสะอ่อนเลยครับ แห้งเจิงเคือง แต่ก็ยังออกดอกงามๆสิ ไปพ่นไส้ เห็ดหัวรุดเลยครับ เวลาขุดขึ้นมาสิหัวรุดเลยมีดอกตุ่มๆแฟนคลับเบิ่งเราอาจจะเสียอารมณ์ เพราะว่า มันเป็นในตามธรรมชาติครับของเห็ด แต่ละป่าก็จะบ่คือกัน โอ้ยดอกงามแฮง เบื้องขาครับ หอดเอาเลยครับ
ฝนมาสิตก
สงสัยเถอะอู้หอมแห้ง
เฮ็ดบ่ถูกฝน
ออกในเงาใหม่ต้นไม้สิ
ไม่กินเนาะ
อืมหอมแห้งแบบสุดยอดเลยครับ มันจะเป็นอย่าไปดมนะเพราะว่ามันเป็นสปอร์ เชื้อ รานะครับ จะไปก้อนในปอดเนาะ มันจะเป็นการจะไปดมนะครับ กำลังโคครับ ออกเป็นแปดเลยสองดอก ถามกลางเครือต้นหมาครับ <laughs> โอ้สุดยอดเลย พอแล้วครับมูนึงครับ โอ้ยขาคือจริงง่ายไม่ในสลัด
อืม
เพราะว่าขาอัวแม่
ดินดินพู
แม่ดินซุ่มกับส้นนี่ครับ
อ่า
งามงามงาม
งามเนาะ อืมแต่ดิสิขายาวขาดหลาด
<laughs> คุณหลอกดาวอ่ะ
อืม
งามงาม สุดยอดแล้วทำนี่ นี่ครับดอกงามวันนี้ครับ นี่ ขายาวเลยสลัดอันนี้ เบิ้งเลยนะบอก บอกเลยว่าขายาวยังไง โอ้ยบอกแล้ว มันเป็นหลุมๆนะเห็นบ่ นี่เอาพี่ใหญ่นี่คิดว่าเลิกแห้ง พี่ใหญ่นี่คิดว่าเหี่ยวหักแหละครับ เอารุ่นพี่ใหญ่ครับขาที่เลิกขนาดไหนเบิ้งขาอือหือพี่ใหญ่ โอ้โห เหี่ยวอาดลาด
สุดเลยเนาะ
สามดอก โอ้โหครับเบิ้งเบิ้งพี่น้องสอดขาเฮ็ดดีครับงามงาม มาครับพี่น้องครับพอแล้วหมูใหญ่ๆ
มาแน่จ้ะมาแล้วก็พอมือใหญ่ๆเลย
เก็บกันฟินๆเลยครับ โอ้โห เบิ่งครับความงามขาวจั่วเลยครับ งามมาเลยครับ
โอ้นี่ก็นั่งขึ้นนะ
ย่างก็สิได้ครับ
แต่ก็ถือว่าก็พอได้ลุ้นเนาะ ถ้าพอมันก็หมู่ใหญ่กว่าเก่า
นี่ครับไต่สองดอก
อืม
ก็มีชาวบ้านมาหาคือกันครับเมื่อกี้ก็มาเบิ่ง โอ้โหสะออนนะมันกับหมู่ใหญ่ๆแห้งเพิ่นว่า ไปกันแล้ว ของสิกับมันไผมันมัน แต่เพิ่นก็น่าฮักเด้เพิ่นบ่แย่งเนาะ
จ้ะ
พี่น้องตัวนี้เพิ่นนิสัยดีครับ
เพิ่นก็รู้ว่ามันหายากเนาะ
อืม
ก็สิได้มันไผมันเนาะ
บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ได้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นได้อยู่มื้อก่อนมันก็ได้อยู่ ออกจั่งซี้ล่ะเนี่ยหกๆเพิ่นว่า ก็ค่อยหาไป ขึ้นแล้วมั้ง โอ้ หากใหม่
หากไม้หลายจ้ะ ออกรกแรง แต่มันก็คุ้ม
โอ้โห ดอกนี่ สะอ่อนครับ ก่อนเฮากลับไปใส่เบ็ดครับ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศ หากับข้าวเลี้ยงแม่ไปครับ เนี่ยเราก็เอาใจซอยคือกันแล้วเนาะลูกเต่ามาหากันสีมาใกล้ครับตอนกลางคืน ภาวนาให้มันมาเด้อลูกเอ้ย เฮาได้กลับบ้านมาไวๆครับ ดอกหน่อยใหญ่ผสมกันไป
อู้ดอกสวยยังจ้ะ อื่นสองมันก็สิบานเนี่ย
งาม ดอกขาใหญ่ๆสิจะเลิกครับ ขึ้นได้สวยแล้วสลัก พี่น้องหล่นสวยอยู่ครับ ว้าว
สุดพอดีเลยจ้ะ
งามมะลีเนาะ ครับ เห็ดปวกชนิดขาจะยาวเป็นพิเศษ เวลาแฟนคลับของเบิงโอ้บ่เคยเห็น ห้าดอก หกดอก เอาตะปุ่นก่อนพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ใช้เดียว เห็นขาเห็ดเนาะสวรรค์นำเลยครับ สองดอกง่ายๆครับงาม โอ้ ดังตักรถครับ
ดอกเนาะ
ติดหากใหม่หลาย โอ้โห ขาแม่ นี่ก็รับแล้วรับแล้ว <laughs> สีรับแล้วแล้วนี่ มาถึงพี่ใหญ่ครับ ดอกนี้ต้องผมคิดว่าน่าจะเลิกครับขาใหญ่ โอ้โหขาเมื่อคืนนี้สลัดง่ายๆเด่น พี่ใหญ่อะไร พี่ใหญ่ขาใหญ่โอ้โห เบิ้งพี่น้องเอ้ย ดอกเกือบเป็นดอกละขีดอะ เนาะ ใหญ่เลยครับ มานี่อีกมุมนึงครับ เป็นกับความงาม ออกมาเรื่อยๆ ขึ้นเรียงงามดี <laughs>
อืม
สุดสะอ้อนอะไรครับ มัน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  ขาเห็ด โอ้ยสะอ่อนนี่มันเบิ้งพี่น้องเลย ขางามแม่ง รอบเนื้อครับช่วงขาออก ฝนกสิมาไล่เหรอครับ บึมบึมบัมบัมมาแล้ว
งานฝนตกตอนฟ้าเหลืองเนาะ
ออกเป็นแป้นเลยกับมุย บอกแค่ซื้อเลย บ้านแล้วอื่นนี่ครับ ไอ้นี่แล้ว
หลวง
โอ้โห ดอกตูม ดอกนี้เอาไว้หอยทากกินครับ หอยทากสองตัวเห็นปะ เอาไว้ให้หอยทาก เต่าแห้ง เอาเสียมบอก ดอกเลือกแค่ขาเลือกแค่นี้ เพราะว่าก็จะคนมาได้ครับเบิ่งครับขายาวแห่งนี้เนี่ยคูณ
ป๊าดขา มันแม่นหยังล่ะนี่
ยาวเป็นศอก บ่ได้ขุดเลยครับ แต่บ่ต้องขุดลงไปเลย กับแก่ เบิ่งเงี้ยเท่าครับ เต็มกระตาแล้ว
จริงตาเรียน
เอามาซะละ
อือหือ
ดอกงามแม่งครับมือสะอ่อน แบบ ดอกเงินเดี๋ยวกับยูนี่ก็หลายดอก ดอกงามแม่ง กำลังโผล่ โบกินขาหมด ไปว่าสลัด
ได้
นี่ดอกแค่นี้เด้อสลัดขาผมว่าขาเลิกแค่นี้ อือหือ
สองดอก
กำลังขึ้น แมน
ทำไมจะมีดอกเดียว
เห็นบอกกำลังขึ้นมาครับเห็นกำลังโผล่
เฮ้ย
โอ้ดอกงามแม่มึงขาขาขา ดอกดอกนี้ดอกแห้ง โอ้โหขาป๊าด เรื่อยๆครับรอบเด้อครับเบิ่งสะออนขาเห็ดพี่น้อง งามแห้ง อันนี้พออยู่ดอกเดียวครับ เขาเรียกว่าแม่หมานแล้วแม่หานครับ
เดี๋ยวสิไล่ออกเลยจ้ะ
รอฝนอยู่ ดอกเดียวครับ ออกเวลานี่ก็บ่ได้ ครับนี่คือผลงานสำหรับคืนนี้ครับนี่ก็ดึกแล้วครับในเวลากลับบ้านเฮาโอ้ยดอกสะออนครับเกือบเต็มกับตาหมานครับมื้อนี้ครับ อ่า ครับสู้ๆครับ เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับมื้อนี้ผมก็สลันลาไปก่อนสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ เมื่อพอดีครับ
หมานเต็มกระตาเลยจ้ะ
เอาละ สุดยอดสุดยอดเลยครับ
อืม